อ แล้วมึง แล้วกูหาไหนมึงอะ หาไม้ มันไม่มีไม้ตรงนั้น มันก็ท่วมทั้งเพนั่นแหละ มึงมาทำไม โอ้ ทำงานได้งานถึงอายุตรงนั้นพอดีเนาะ เออ เออ เดี๋ยวกูพยายามหาหน่อย บุปผาปีเหลียวก็ท่วมมิดคอตรงนั้น เออ เอาไสลาว
ไสอะน้อง
แล้วไปยังมาดมได้ลาว แล้วเห็นมาเดี๋ยวดมอยู่ลาว
เห็นว่าแหลงกิ๊ก
แหลงกิ๊กได้ลาว ไม่ไว้ใจเพื่อนน้องนี่ มันมาทำงานได้งานที่หาดใหญ่ใน
อ๋อ
ถึงมันว่ามันจะมาเช่าบ้านให้ หาให้ทีที่ว่าน้ำไม่ท่วม ถึงน้องว่าน้ำไม่ท่วม ถือว่าซื้อมิดคอ ไม่มี แต่น้ำไม่ท่วมไม่มี รบกันอยู่
มีของพี่อยู่ที่ทำงาน เก่าพี่ไปเลยไหม ไม่ต้องมาเช่าอยู่ ซื้อไปเลย ไม่ใช่แพงนี่ ถึงกับ
ไม่ท่วม น้ำไม่ท่วมอ่ะ
เออ น้ำไม่ท่วม
เออ พาไปแลที เดี๋ยวค่อยโทรบอกมันนี่ นี่รบกันไม่รู้เพื่อน แหละตอนสมัยเรียนโด
เออ ไปซื้อไปเลย
ผัวก็หึง ไม่รู้หึงไม่เข้าเรื่อง ยังกลับมา พาไปแลมาแล
นี่ไอ้น้องมานี่ หลังนี้เลยถึงแล้วนี่
โอ้ย วันนี้มันลุนู่นได้
มันทะลุนู่นตัดไม้ตรงนี้ได้ใช่ไหม ซอยปฏิพัฒน์หาดใหญ่ใน ข้างโตโยต้าหาดใหญ่ในเลย เพราะว่าขับมาถึงก็เลยโตโยต้ามานิดนึง ซอยปฏิพัฒน์ ซอยแรกเลย แต่เลยโตโยต้ามา
น้ำไม่ท่วมแน่นอน เพราะน้องเห็นขึ้นโคก
มันขึ้นโคกมา ขึ้นโคกมาเยอะ ก็คือเนี่ยเลยมานี่ปุ๊บ ประมาณ 400 เมตร เสร็จ นี่บ้านหลังนี้เลย 156 เลขก็สวย มาเร็ว
โอ้ ยา นี่เดี๋ยวเพื่อนพี่ขายเนาะ
ขายนั่นเลยค่ะ เช่าซื้อดีว่านี่บายบาย
โอ้ แล้วไม่ปะเช่าอยู่ลาวบายจัง นี่จอดรถได้สองคันได้ซะ มีแอร์กันเห็น
เออ แอร์มีกัน มีแอร์สามตัวในบ้าน
ก็ให้แอร์สามตัวเลย
มันแอร์สามตัว
ไอ้นี่แอร์สามตัว ไม่ปะไปเช่า เช่าไม่ใช่ได้แอร์นี่ สู่ตัวเหลี่ย ต้องคุยกับเจ้าของบ้านได้เลย ราคงราคา
นี่เลยกว้างนี่โล่ง
กว้างโล่ง ถึงอายุไม่เหมือนบ้านมือสองเลย ใหม่มาก สภาพคือแบบดีมาก
ตั้งโซฟาตั้งอะไรก็แวบเลย
อันนี้ห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำก็กว้างพี่ ห้องน้ำกว้าง ห้องน้ำกว้างมาก เพื่อนน้องชอบเนี่ย ใครที่ว่าอยากทำแบบครัวอะไรเนี่ย ครัวมีในตัวกันนะ มีครัวให้ มีอะไรให้ในตัว ไม่ต้องกลัวว่าใครจะปีนเข้ามา พอตรงนี้ปิดแน่น เดี๋ยวพาขึ้นเลยชั้นบนดิ
เออ ไป มาเร็ว
โอ้ ของเราพี่แจ็คยังข้างบนกันเนาะ
เออ มีข้างบนไปเลย ไป
ไอ้ยา ขึ้นก่อน สวยจัง แล้วไม่รู้ได้ลาวล่ะ แล้วมีสองห้องนอน
เออ
เอาอย่าไป <laughs> ถึงน้องนี่ โอ้ มีระเบียงข้างหน้านี่กัน
นี่ไว้ตากผ้า
เป้ ห้องนี้ก็มีแอร์จ้า ห้องนี้ยังแอร์ยังอะไรกัน ยังตู้ให้กัน นี่ก็ให้หมดเลยของแนว ถึงกับเพราะนั้นเดี๋ยวไปแลดูก่อน ห้องน้ำ ถึงตรงนี้ไว้แบบว่า พี่แจ็ค ตรงนี้ไว้ตั้งของตั้งอะไรได้นะ
ตั้งเสื้อผ้าไปน้อง อ่านหนังสือเด็กๆ
ถึงนี่
เล่นได้
ห้องน้ำชั้นบน อันนี้ห้องน้ำชั้นบน เลยนี่
เออ
ปิดได้เลย ห้องน้ำกว้างขวาง
เออ ประตูงามอยู่นะ
เออ ถึงนี่ไว้ลูกอยู่ นี่ อีกห้องหนึ่งก็มีแอร์กัน มีแอร์ทั้งหมดสามห้องเลย ไม่พาไปเที่ยวเช้านะ
เอ้า น้อง แต่มานอนตรงนี้แล้ว
เอ๊ะ ไม่แล้ว บ้านบายนั่นนะ เย็นกัน แอร์ข้างล่างก็ยัง ข้างบนก็ยัง นอนบาย ถึงว่าบ้านนี้พื้นสะอาดมาก ไม่เหมือนบ้านมือสองเลย
เออ บาย
เดี๋ยวน้องไปย้อนเพื่อนน้องว่าเลยเนี่ย เออ จริง
ไป
ไม่ปะ เดี๋ยวไปเช่าอยู่จริง ไปย้อนเลย เดี๋ยวโทรล็อกไปเลย ขอบคุณมากพี่แจ็ควันนี้ ใครนะคะที่ว่าสนใจหาบ้านอยู่ ไม่ต้องไปเช่าบ้านนะคะ ที่นี่อยู่ทำเลพิกัดดีมาก หาดใหญ่ใน ทางเข้าข้างโตโยต้าหาดใหญ่ หาดใหญ่ใน แล้วก็พอทางออกตรงเนี้ยมันจะตรงกับถนนตัดใหม่พอดี อยู่แค่โลตัส อยู่แค่สนามบินนะ ราคาก็สามารถต่อรองกับเจ้าของบ้านได้เลย เจ้าของบ้านเขาขายเองนะคะ แวะเข้ามาแลได้เลย เดี๋ยวน้านิคทิ้งพิกัดเจ้าของบ้านไว้ให้ค่ะ